ปัญหาส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นว่าในเจเนอเรชันนี้นะคะจะเป็นปัญหาเรื่องของความรู้สึกความคิดอารมณ์ บางครั้งอะค่ะผู้ใหญ่อาจจะเห็นว่าเป็นปัญหาเล็กนะคะ แต่สำหรับนักศึกษาหรือว่าเยาวชนในยุคนี้เขาจะคิดว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่ไม่มีเพื่อน หรือไม่มีคนให้คำปรึกษาไม่มีทางแก้ไข เราจึงอยากมีกิจกรรมที่อยากจะให้เด็กคลายปัญหาหรือว่าผ่อนคลายมีเพื่อนต่างๆที่พูดคุยเวลามีปัญหา
เรามีสมุดโน้ตประจำตัว มีแบบหลาย ๆ เล่ม แต่ว่าก็ในแต่ละเล่มก็จะเขียนอะไรเรื่อยเปื่อยกัน เรารู้สึกว่าเรากลับมากระดาษเปล่าๆ แล้วลงไอเดียลงสมาธิไปในเนี้ยมันมันมันเค้นประสิทธิภาพได้ดีกว่า ไม่จำเป็นต้องสวยครับ ลงอะไรที่คิดได้ณวินาทีนั้น มันก็เลยรู้สึกว่ามีคุณค่ามากกว่าแบบชอบมากๆ
คือตอนหยิบการ์ดขึ้นมาเนี่ยเราอ่านส่วนตัวนะคะคือแบบเหมือนน้ำตามันจะไหล <laughs> คือมันมันเป็นสิ่งที่แบบพอเรากลับมาคิดก็คิดว่าเฮ้ยมันก็ใช่แต่ทำไม่ได้อะมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเราคิดว่ามันทำไม่ได้แล้วเราไม่กล้าทำหรือเปล่า
สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเราเองจริงๆ เราจะต้องกลับมาทบทวนตัวเองจริงๆ ไม่ว่าแบบว่าคุณจะออกไปจากห้องนี้อาจจะไปเจอสิ่งเร้าที่แบบเฮ้ยมันแบบกระทบกระเทือนจิตใจเราทำให้เราไม่สามารถแบบคงพลังงานหรือคงความคิดนี้ได้อะแต่ก็อยากให้กลับไปแล้วก็แบบพลิกการ์ดขึ้นมาสักใบหนึ่งแล้วอ่านแล้วฮีลใจแล้วกลับมาทบทวนตัวเอง
รู้สึกดีมากที่ได้แบบอยู่กับตัวเอง ได้ปลดปล่อยอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ได้คิดทบทวนตัวเองในห้าปีก่อนนะคะ เหมือนได้กลับมารักตัวเอง เพราะว่าก่อนหน้านี้แบบเหมือนแคร์แต่คนอื่น รักแต่คนอื่น จนลืมสนใจตัวเอง รู้สึกดีมากๆเลยค่ะพี่ ขอบคุณนะคะวันนี้ที่พี่มา
จริงๆหัวใจเราเขามีเราแค่คนเดียวเองนะ คือแบบต้องดูแลเขาเยอะๆอย่าทิ้งขว้างเขาอะไรเงี้ย
ไม่ได้มีแค่คนอื่นนะ ที่ทำที่ใส่ใจเรา แต่ยังมีตัวเราที่ยังอยู่กับเราอยู่ตลอดอะค่ะ ยังอดทน ยังพยายามจนถึงอยู่ทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณตัวเองที่ผ่านมาทั้งในอดีตทำให้เราอยู่จนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่ตัวเองยังอดทนอยู่ค่ะ
ตายแล้วสองคนนี้ร้องไห้หนักมากโอ้